สวัสดีนะครับในวันนี้ผมก็จะมารีวิว Toyota vitz นะครับ น่าจะ1:24ซึ่งผมซื้อมาจากร้านไหนแล้วจำไม่ได้นะ มาเก็บกันเลย อย่าให้เสียเวลา คันนี้ผมเคยมีตอนเด็กนะ แล้วผมก็เอาไปทำพังเลย แล้วแม่ก็ถามแม่นะว่า โตโยต้ามันนั้นมันเป็นยังไงแม่ซื้อใหม่ให้หน่อยได้ไหมแม่บอกได้10 ปีเหรอประมาณ5 ปีที่แล้วแหละ แม่ก็ยังไม่ได้ซื้อให้เลยนะ มาแกะกันเลย ตอนเด็กของผมตอนนั้นก็จะเป็นสีเทานะ ตอนนั้นเป็นสีเทา นี่ครับ ดูได้รถทั้งรถกันก่อน งานอะไรไม่รู้นะ เป็น Toyota vitz 1:25 นะ เปิดฝากระโปรงไม่ได้ เปิดประตูได้นะ แล้วก็เปิดท้ายได้ นี่ฮะ ข้างใน ภายในก็ประมาณนี้เลย นะ เป็นหลังก็จะออกขาวๆนิดนึง นะ ไฟหน้าเป็นไฟฝังเข้าไปนี่คือตรามัน ตราวิส สีเขียววิส คันนี้เป็นรถไขลาน นะ โอ้ย โอ้ย อุ้ยแรง แรง แรงมาก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสีเทานะ ตอนเด็กผมทำมันพังหลายรอบแล้ว มีตรงไหนรีวิวอีกไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้วนะ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย